ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิปในการเปรียบเทียบ 2 ตัวละครระหว่างท่านเจ้าเมือง แล้วก็ตัวละคร Changli นะ เพราะตอนนี้มีผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าเราจะปลดกลุ่มดาวตัวละครท่านเจ้าเมืองไปไหมเพราะว่ากลุ่มดาวของตัวละครท่านเจ้าเมืองเนี่ยแต่ละกลุ่มดาวมันก็คุ้มค่าเหลือเกิน แถมตัวละครท่านเจ้าเมืองเนี่ยก็เก่งเลยนะครับไม่ต้องมารอลุ้นเหมือนตัวละคร Changli ว่ามันจะเก่งมันจะแรงไหมด้วย เพราะงั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่ารูปแบบการเล่นการคอมโบของทั้ง 2 ตัวละครเนี่ยทุกคนเนี่ยจะชอบคอมโบไหนมากกว่ากัน แล้วก็ข้อดีข้อเสียของตัวละคร Changli ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งของตัวละคร Changli กันก่อนแล้วกันนะครับ จนตอนนี้ก็ยังมีหลายๆ คนเข้าใจผิดว่าตัวละคร Changli เนี่ยออกแบบมาเพื่อเป็น sub DPS นะ จริงๆ ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ sub DPS นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปดู Combat Role เนี่ย ตัวเกมก็จะเขียนบอกไว้เลยนะครับผมว่าเป็น Main Damage Dealer นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็สกิลที่แรงๆของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมาจาก Resonance Skill ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวละครท่านเจ้าเมืองเลยนะครับ เพราะตัวละครท่านเจ้าเมืองเนี่ยก็จะมาในตำแหน่ง Main DPS เหมือนกัน แล้วก็สกิลที่เด่นๆ หรือว่าเป็นสกิลที่สร้าง damage ให้สูงสุดที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Resonance Skill หรือว่า damage จากสกิล E เหมือนกันนะ มันก็ถือว่าเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับผมว่าทั้ง 2 ตัวนี้ตัวไหนมันจะแรงกว่ากัน แต่ว่าการเปรียบเทียบต้องรอตัวละคร Changli เข้ามาก่อนนะ แต่ก็ไม่ผิดที่หลายๆ คนเนี่ยจะงงอยู่นะครับว่าตกลงแล้วตัวละครตัวนี้เป็น sub DPS หรือว่าเป็น main DPS กันแน่ก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้เขาจะมีสกิล outro ที่เราจะสามารถมอบ damage โบนัสไฟ แล้วก็มอบ damage ulti ที่แรงขึ้นให้กับตัวละครตัวถัดไปที่เข้ามาในสนามด้วย อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ แต่ผมคิดว่าที่ทางเกมเนี่ยออกแบบสกิล outro มาแบบนี้ก็เพราะว่าตัวละคร Changli อาจจะมาเล่นทีม2 DPS ได้ก็ได้นะ ตรงนี้เราต้องมารอดูกันอ่ะทีนี้เราก็มาเข้าสู่ช่วงการเปรียบเทียบกันดีกว่า ก่อนอื่นเรามาดูคอมโบของตัวละครจินซีกันก่อนเลยกัน ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ การคอมโบก็คือเราทำการโจมตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าใช้สกิล outro มาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่โหมดมังกรทันทีนะ แล้วเราก็ทำการโจมตีธรรมดาต่อเนื่องอีก 4 ครั้ง จนเราสามารถปล่อยสกิล E แบบพิเศษได้ ซึ่งสกิลแบบพิเศษอันนี้เนี่ยแหละครับผมก็จะเป็น damage หลักของตัวละครตัวนี้นะ การยิงสกิล E แบบพิเศษของท่านเจ้าเมืองแต่ละครั้งเนี่ยที่ C0 ก็จะทำ damage ได้ราวๆ 200,000 ถึง 250,000 เลย และก็จะมี damage จาก ulti เข้ามาแทรกเวลาที่เราวนด้วย เพราะการวนคอมโบของตัวละครจินซีนะครับแต่ละรอบเนี่ยก็จะทำ damage เฉลี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 ได้เลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้แถมเล่นง่ายอีกด้วย ถ้าจะให้พูดกันเลยก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยก็ว่าได้ ทีนี้เรามาดูการเล่นของตัวละคร Changli กันบ้างดีกว่านะครับก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการเล่นที่อาจจะยากกว่าตัวละครท่านเจ้าเมืองอยู่นิดหน่อยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการวนคอมโบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บ stack ก่อนแล้วกันนะครับ stack บนหลอดเลือดตัวละครที่เป็น stack ที่มีชื่อว่า Enflamement นะหรือว่าหลอด wave บนหลอดเลือดตัวละคร เราจะได้มายังไงบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือการโจมตีปกตินะครับการโจมตีปกติฮิตที่ 4 หรือว่าตัวละคร Changli เนี่ยทำการฟาดดาบไปแบบนี้ เราก็จะได้รับมา1 stack แต่ว่าต้องโดนศัตรูด้วยนะ ส่วนอีก 2 วิธีที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการกดสกิล E นะครับผมหลังจากกดสกิล E เสร็จแล้ว เราทำการกระโดดโจมตีนะครับเราก็จะได้มา1 stack นะและวิธีสุดท้ายก็คือการกดสกิล E แล้วก็ไม่ต้องโดดโจมตีนะครับโจมตีธรรมดาแบบนี้ เราก็จะได้มา1 stack นะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการวน rotation ของตัวละครตัวนี้กันนะครับเราก็จะเปิดด้วย ulti ulti เสร็จแล้วเราจะมี stack Enflamement เต็ม4 stack พอดี ก็ให้ทำการกดชาร์จโจมตีเพื่อระเบิด stack ทิ้ง หลังจากนั้นกดสกิล E ตีธรรมดาหรือว่าจะกระโดดโจมตีก็ได้นะครับให้ทำแบบนี้ 2 ครั้ง หลังจากนั้นก็ทำการโจมตีธรรมดานะครับผมให้ครบ 4 ครั้ง เพื่อปล่อย True Sight นะ ตรงนี้เราก็จะมี True Sight ที่3 stack แล้ว หลังจากนั้นสกิล E มันก็จะวนมาพอดีนะครับให้กดสกิล E แล้วก็ทำการโจมตีธรรมดาเพื่อเพิ่มเป็น4 stack หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดชาร์จโจมตีเพื่อระเบิด stack แล้วก็ทำการใช้สกิล Outro ออกจากสนาม พูดไปแบบนี้ทุกคนอาจจะยังเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน เราก็จะทำการเปิดด้วยสกิล ulti นะ หลังจากนั้นก็จะทำการชาร์จโจมตีนะครับ กดสกิล E นะครับผมตีธรรมดา กดสกิล E แล้วก็ทำการโจมตีธรรมดา เราก็จะได้มา2 stack หลังจากนั้นก็ทำการโจมตีธรรมดาให้ครบ4ฮิตนะครับ ก็จะได้อีก1 stack นะ หลังจากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆ รอสกิล E วนมาทำการกดสกิล E นะครับผม แล้วก็ทำการชาร์จโจมตีหรือว่าตีธรรมดาก็ได้ หลังจากนั้นก็ทำการระเบิด damage แล้วก็ออกจากสนามได้เลย ก็ช่วงท้ายที่ผมได้บอกว่ากด E แล้วก็ชาร์จโจมตีเนี่ยผมพูดผิดนะครับ เราต้องทำการกด E แล้วก็ตีธรรมดา นี่ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของตัวละคร Changli ของเรานะ เป็นยังไงถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีต่อแล้วกันว่าการเล่นการวนคอมโบแบบนี้เนี่ยตัวละคร Changli ของเราจะได้ buff อะไรบ้าง มาดูกันที่ buff อย่างแรกที่เราจะได้มาหลังจากที่เราทำการกด ulti เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการชาร์จโจมตีเพื่อระเบิด stack นะ buff แรกที่เราจะได้รับมาเนี่ยก็จะเป็น buff ในการเพิ่ม ATK 25%นะต่อไป buff ที่ 2 ที่เราจะได้มาจาก Forte Circuit นะครับผมขั้นที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น buff ในการได้รับโบนัส damage ไฟบวก 20%แล้วก็ buff ในการโจมตีโดยการ Ignore Def หรือว่าไม่สนพลังป้องกันอีก 15% buff 3 อย่างนี้นะครับเราจะได้มาหลังจากที่เราเนี่ยทำการระเบิด damage นะครับผมหรือว่าระเบิด stack skill E ให้ระเบิดไปนะ ATK เราก็จะเพิ่มทันที 25%นะครับโบนัส damage ไฟก็จะได้มาทันที 20%แล้วก็จะได้การโจมตีไม่สนป้องกันมา 15%นะนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้มาในทันทีนะครับหลังจากที่เรา ulti ไปแล้วแล้วก็ทำการระเบิด stack แต่มันก็จะมี buff เพิ่มเติมที่เราจะได้รับมาเหมือนกันนั่นก็คือ buff จากสกิล Forte Circuit นะครับผมขั้นที่ 2 นั่นก็คือเวลาที่เราเนี่ยมี stack Enflamement นะครับผมทุกๆ1 stack เราก็จะได้รับโบนัส damage ไฟมา 5%นะถ้าเรามีครบ4 stack เนี่ยเราก็จะได้รับมาทั้งหมด 20%ก็รวมๆแล้วนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับโบนัส damage ไฟมารวมกันสูงสุดถึง 40%เลยนะครับนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ผมมองว่าการได้รับโบนัส damage ไฟมาเยอะขนาดนี้เนี่ยการใส่คอร์ส3นะครับเราอาจจะใส่เป็นโบนัส damage ไฟช่อง 1 แล้วก็ใส่เป็น ATK ช่อง 1 ได้เหมือนกันนะ จะคล้ายๆกับตัวละครจินซีเลยนะครับที่การใส่ ATK แล้วก็โบนัส damage ไฟเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าแล้วมันก็แรงกว่า แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็แรงกว่ากันแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีของตัวละคร Changli นะครับผมให้ดูข้อดีไปแล้วต่อไป ก็มาดูกันที่ข้อเสียกันบ้าง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าข้อเสียตรงนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่กับเรามากๆแน่ๆนะครับโดยเฉพาะถ้าใครจะเปิดตัวละครที่ C0 นะก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าเวลาที่เราจะทำการปล่อย True Sight นะครับเราจะสามารถปล่อยได้ 3 แบบนะครับแบบแรกก็คือการกดสกิล E นะครับผมแล้วก็โดดตีอันนี้ก็สามารถปล่อย True Sight ได้เหมือนกันส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการกดสกิล E แล้วก็ตีธรรมดานี่ก็จะเป็นการปล่อย True Sight นะจะช่วยเราเนี่ยได้รับ stack มาเหมือนกัน และแบบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกตินะครับผมให้จบคอมโบหรือว่าโจมตีครบ 4 ครั้ง แล้วพอมันฟาดฟันฮิตสุดท้ายตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้มาอีก1 stack แต่ว่าการเก็บ stack ไอแบบสุดท้ายนี่แหละครับที่มันจะเป็นปัญหากับตัวละคร Changli เพราะว่าตัวละครตัวนี้เวลาที่เราทำการโจมตี 1 2 นะครับผมถ้าเกิดมอนตีมาเราเกิดหลบแล้วเราก็ทำการโจมตีใหม่มันจะเริ่มนับการโจมตีจากครั้งแรกก่อนนะครับมันจะไม่ได้นับต่อกันนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยเจอมอนทำการโจมตีมาแล้วเราทำการหลบหรือไม่ก็เวลาที่เราเนี่ยกำลังทำการโจมตีอยู่นะครับผมแล้วมอนทำการตีเรามา ตัวละคร Changli จะเป็นตัวละครที่กระเด็นกระดอนไกลมากๆเลยนะครับมันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยคอมโบตีธรรมดาในการเก็บ stack Enflamement ได้ยาก แล้วก็จะเป็นปัญหาในการเล่นตัวละครตัวนี้มากที่สุดแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราเก็บ stack ไม่ทันนะครับมันก็อาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องยืนในสนามนานมากเกินไปนะครับอาจจะส่งผลให้ตัวละคร support ที่โยน buff มาให้เนี่ย buff หมดก่อนได้ นี่ก็จะเป็นข้อเสียอย่างเดียวแล้วก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นข้อเสียที่ใหญ่หลวงที่สุดของตัวละคร Changli แล้วแหละครับผมแต่ว่าปัญหานี้เราก็สามารถแก้ได้ด้วยการปลด C1 การปลด C1 เนี่ยมันจะช่วยเรานะครับผมสร้าง damage Resonance Skill แล้วก็ damage จากการกดชาร์จโจมตีเพื่อทำการระเบิด stack เนี่ยแรงขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจาก C1 จริงๆเนี่ยนั่นก็คือการกันกระเด็นนะครับผมถามว่าการมีการกระเด็นเนี่ยมันสบายยังไงก็ให้เรานึกถึงตัวละครจินซีครับผมเวลาที่เราลอยกลางอากาศหรือว่าเข้าสู่โหมดมังกรเนี่ยเวลาที่เราโดนมอนตีหรือว่าโดนอะไรตีนะครับผมเราก็ไม่โดนขัดไม่กระเด็นนะ แต่ว่าตัวละครจินซีเนี่ยมันจะมีข้อดีกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับตรงที่แค่ C0 มันก็มีการกระเด็นแล้ว และที่สำคัญเลยนะครับตัวละครจินซีเวลาเข้าสู่ในโหมดมังกรเนี่ยเวลาที่เราทำการโจมตีแล้วก็ dash นะครับมันจะทำการต่อคอมโบให้เราด้วยนะครับมันจะไม่ cancel ให้เราต้องไปเริ่มโจมตีใหม่นะ นี่ก็จะเป็นข้อเสียที่ตัวละคร Changli นะครับผมจะให้เราไม่ได้ที่ C0 นะครับทีนี้มาดูกันในเรื่องอาวุธกันบ้างนะครับผมก็ตัวละคร Changli เนี่ยถ้าเราต้องการเปิดมาเล่นจริงถามว่าอาวุธจำเป็นไหมผมมองว่าการมีอาวุธประจำตัวเนี่ย damage น่าจะโดดจากการไม่มีอาวุธประจำตัวพอสมควรนะ โดยเฉพาะถ้าเราไปใช้ดาบ 5 ดาวจากตู้ถาวร เพราะการมีอาวุธประจำตัวเนี่ยมันใช้ stack ที่มีชื่อว่า Sealing มานะครับซึ่ง1 stack เนี่ย มันจะช่วยเพิ่ม damage โบนัส Resonance Skill หรือว่า Skill E ซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อย Two Side หรือว่าการระเบิด stack เวลาที่เรามี stack ครบ4 stack เนี่ย มันจะนับเป็น damage จาก Resonance Skill หมดเลยนะเพราะจะแรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับว่าโบนัส damage Resonance Skill ของเราเนี่ยมีมากหรือน้อย ซึ่งดาบนี้จะสามารถให้โบนัส damage Resonance Skill ได้สูงถึง 56%ที่ดาบขัด 1 นะ หรือว่าดาบไม่ได้ขัดเลยนะครับ rank 1นั่นแหละครับ ก็ถ้าจะเอาตัวละครตัวนี้แบบเล่นได้เล่นง่ายเลยเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเราควรจะเปิดที่ตัวละคร C1 นะครับผมแล้วก็อาวุธประจำตัวนะ เป็นไงงบทุกคนไหวกันหรือเปล่านะครับผมก็ถ้างบถึง C1 ประจำตัวเนี่ยก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วนะครับเราจะเล่นตัวละครตัวนี้ได้แบบสบาย ไม่โดนขัด แต่ถามว่า C0 เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่เราก็ต้องทำใจเรื่องการเก็บ stack แล้วก็การกระเด็นจากการโดนมอนตีนะ แต่ว่าการโดนมอนตีแล้วกระเด็นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากๆ ทีนี้ก็มาสรุปกันดีกว่านะครับผมว่าเราควรที่จะใส่สุดกับตัวละครจินซีมีตั๋วเท่าไหร่ทุ่มไม่หมดเพื่อปลดกลุ่มดาวให้ตัวละครตัวนี้โหดขึ้น หรือว่าเราจะมารอตัวละคร Changli ดีนะครับก็บอกไว้เลยนะครับผมว่าหลังจากที่ผมได้ลองคอมโบของตัวละคร Changli มา ผมก็คิดว่าตัวละครตัวนี้อาจจะไม่ดีอย่างที่คิดที่ C0 นะครับแต่ถ้าเราสามารถปลดได้ถึง C1 แล้วมีการกระเด็นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งขึ้นแล้วล่ะครับส่วนเรื่องความแรงนี่ยังบอกไม่ได้ต้องรอตัวละครเข้าเกมมาก่อนนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละคร Changli ก็คือ ตัวละครตัวนี้จะมาพร้อมกับการโจมตีโดยที่ไม่สนป้องกัน 15%ซึ่งเป็นตัวละครตัวแรกของเกมนะครับที่สามารถโจมตีแล้วก็ไม่สนป้องกันมอนได้
The moment at hand,
ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า damage จากการโจมตีโดยที่ไม่สนป้องกันเนี่ย
very moment,
มันจะรุนแรงขนาดไหนนะ
is the best of our lives.
ครับส่วนตัวคลิปนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าเราจะปลดกลุ่มดาวตัวละครจินซีผมแนะนำให้ไปสุ่มตัวละคร Changli จะดีกว่านะ เพราะการปลดกลุ่มดาวมันจะทำให้ตัวละครตัวนั้นเก่งขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะ แต่ว่าถ้าเราทำการเปิดตัวละครใหม่เราจะได้gameplay ใหม่ได้การจัดทีมใหม่ และเวลาที่เราลงหอเนี่ยหอตอนนี้นะครับเราต้องใช้DPS อย่างน้อย 3 ตัวในการเคลียร์ทั้ง 3 หอนะ เพราะตัวละคร Changli ถ้าใครที่ยังขาดตัวละคร damage main DPS แบบเบิ่มๆคือลือเนี่ยผมก็แนะนำให้เปิดได้เลยนะครับสรุปทั้งหมดในคลิปนี้ที่ทำมาเนี่ยผมก็อยากเชียร์ทุกคนนะครับเปิดตัวละคร Changli นะครับถึงแม้ว่าจะเปิดมาแค่0ดาวไม่มีอาวุธประจำตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันก็ยังเก่งอยู่ดี เพียงแต่ว่าจะเล่นยากนั่นแหละครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ